สรุปข่าวปีศาจแดงประจำวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือเก่าเด้อพี่น้องคือเก่าครับใครที่รับชมคลิปบ่าวแท็กเนี่ยรบกวนกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามให้บ่าวแท็กนำเด้อครับผม เทนฮากสนขวาแบ็คขวาวูฟแฮมตันเสริมแกงให้แมนยูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรอย่างใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าโตเนลสันเซมิโดแบ็คขวาทีมชาติโปรตุเกสของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ไปเสริมแนวรับอีริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเฮายังมองหาแบ็คขวาระดับคุณภาพเข้ามาร่วมทีมอยู่ตลอดหลังจากสองผู้เล่นในตำแหน่งดังกล่าวอย่างดิเอโกดาโลและอารอนวาบิสซากาฟอร์มการเล่นยังบ่คงเส้นคงวาขณะเดียวกันนับตั้งแต่ย้ายจากบาร์เซโลนามาเล่นให้วูฟแฮมตันตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เซเมโดก็กลายเป็นตัวหลักของทีมมาตลอดและทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งโดยดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีลงสนามไปร่วมทุกรายการ หนึ่งร้อยห้า เกมซัดไป สอง ประตูเทนฮากมองว่าเซเมโดเป็นแบ็คขวาที่มีคุณภาพทั้งในเกมรุกและเกมรับรวมถึงยังมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาหลายปีแล้วซึ่งบ่ต้องปรับตัวมากนักและจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ถูกจุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับแนวรับไฟทองยังมีสัญญากับวูฟแฮมตันวันเลอร์จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า และมีค่าตัวราวๆ สามสิบ ล้านปอนด์นะครับผม ซื้อน้ำหอมเผยโตดิโบไก่โยกซบผีช่องแกรดโตดิโบกองหลังนี้ตกเป็นข่าวว่าใกล้จะย้ายร่วมทีมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในราคา สามสิบสี่ ล้านปอนด์ทีมของอีริกเทนฮากอยู่ในตลาดสำหรับการหากองหลังคนใหม่ในซัมเมอร์นี้โดยอนาคตของแม็กไกวเออร์ที่สโมสรยังมีความบ่แน่นอนเดิมที่แม็กไกวเออร์เตรียมจะย้ายไปยังเวสต์แฮมในราคา สามสิบ ล้านปอนด์แต่ข้อตกลงต้องล่มไปเนื่องจากเขาบอกว่าต้องการเงิน เจ็ด ล้านปอนด์สำหรับการย้ายออกจากทีมรายงานจากเดลิเมลเปิดเผยว่ายูไนเต็ดยังคงติดต่อกับโตดิโบในกรณีที่อดีตกองหลังเลสเตอร์ย้ายออกจากทีมก่อนเส้นตายในสัปดาห์หน้าอย่างไรก็ตามเลกิปเปิดเผยว่าการย้ายของกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสไปยังผีแดงนั้นอยู่ในการมองเห็นแล้วโตดิโบต้องอดทนในช่วงเริ่มต้นอาชีพโดยล้มเหลวกับบาร์เซโลนาชาลเกและเบนฟิกาแต่ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีก็กลับมาอยู่ในลีกเอิงและเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจนถูกเรียกตัวติดทีมชาติฝรั่งเศสครั้งแรกในเดือนมีนาคมสัญญาของเขากับสโมสรลีกเอิงจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่โอกาสในการลงเล่นพรีเมียร์ลีกอาจเป็นเรื่องที่ยากที่จะปฏิเสธเนาะพี่น้องเนาะโตดิโบครับได้ตัวนี้มากันแจ่มเหมือนกันครับผมเอามาเป็นโตเบียดเนาะครับเนาะแย่งชิงตำแหน่งเซนเตอร์นะครับผ ม สื่อคาดเมาพักนานหกสัปดาห์เทเลกราฟรายงานล่าสุดว่าเมสันเมามีแนวโน้มพักรักษาอาการบาดเจ็บประมาณหกสัปดาห์ก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกแถลงการยืนยันอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังแต่บ่ได้ระบุถึงกรอบเวลาพักรักษาตัวของกองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีแต่ล่าสุดเทเลกราฟเผยว่าเมาน่าจะพักรักษาอาการบาดเจ็บนานถึงหกสัปดาห์ซึ่งส่งผลต่อเนื่องไปยังหลังจบช่วงพักทีมชาติในเกมดวลกับไบรตันและอาจรวมถึงนัดแรกในเวทีแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มด้วยกรณีดังกล่าวถือเป็นข่าวร้ายของอีริกเทนฮากสำหรับการมีทางเลือกตำแหน่งแดนกลางที่น้อยลงและอาจส่งผลต่ออนาคตของสกอตแม็กโทมิเน่ที่ต้องเป็นนักเตะปีศาจแดงต่อไปมีรายงานต่อเนื่องว่าแม็กโทมิเน่ได้รับความสนใจจากหลายทีมเช่นเดียวกับยูไนเต็ดที่มองหาทางเลือกใหม่แต่ตอนนี้ยังบ่มีความชัดเจนทั้งสองกรณีฝั่งยูไนเต็ดอาจลงสนามมองหามิดฟิลด์อีกรายก่อนตลาดปิดตัวแต่ทุกอย่างยังอยู่ในการตัดสินใจของทีมงานปีศาจแดงและอนาคตนักเตะคนอื่นๆในทีมว่าจะย้ายสังกัดหรือบ่พี่น้องเอ้ยเมาครับผมเจ็บต้องพักอีกประมาณหกสัปดาห์เนาะพี่น้องเนาะเราแท็กหวังว่าเนาะครับเนาะการเจ็บเทื่อนี่อาจจะให้เมาพักร่างกายแล้วก็พักจิตใจแล้วก็กลับมาเป็นเมาคนใหม่เนาะครับเนาะแล้วก็เก่งคือเก่าจังไดก็เอาใจซอยเมาเด้อบ่าวแท็กเอาใจซอยนะครับผม แฟนผีใจชื้นฮอยลุนลุ้นประเดิมล่าตะข่ายให้แมนยูเสาร์นี้แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับข่าวดีกับเขาบ้างเมื่อเป็นที่คาดว่าราสมูนฮอยลุนดาวยิงคนใหม่เจ้าของค่าโตเจ็ดสิบสองล้านปอนด์จะพร้อมลงสนามเสียที่แล้วในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ที่จะพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์หลังย้ายมาพร้อมอาการบาดเจ็บที่ทำให้ต้องนั่งเบิ่งหมู่ในสองเกมแรกหัวหอกทีมชาติเดนมาร์กย้ายมาพร้อมความคาดหวังที่สูงด้วยค่าโตระดับเจ็ดสิบสองล้านปอนด์เป็นหนึ่งในดาวรุ่งอายุต่ำกว่ายี่สิบเอ็ดปีที่มีค่าโตแพงติดกลุ่มท็อปโลกแม้ว่าผลงานกับอตาลันตาในซีซั่นที่ผ่านมาจะบ่ได้โดดเด่นอีหยังมากนักแต่แฟนบอลปีศาจแดงก็คาดหวังว่าจะเห็นฟอร์มสวยๆอย่างในการรับใช้ทีมชาติเดนมาร์กที่ฮอยลุนกดไปแล้วหกประตูจากการลงสนามหกนัดอย่างไรก็ตามปรากฏว่ากองหน้าวัยยี่สิบปีย้ายมาพร้อมปัญหาการบาดเจ็บที่ติดพันมาจากการลงซ้อมปรีซีซั่นกับอตาลันตาที่แม้จะบ่มีอาการหนักหนาสาหัสแต่ก็ทำให้พลาดลงเกมพรีเมียร์ลีกสองนัดแรกกะนั้นเดอะซันเผยล่าสุดว่าฮอยลุนฟิตกลับมาซ้อมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แล้วและมีลุ้นเต็มที่ในการลงสนามซอยทีมล่าตะข่ายกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันเสาร์ที่ยี่สิบหกสิงหาคมนี้ส่วนทางกับเมสันเมาอีกโตใหม่ที่บาดเจ็บต้องพักอย่างน้อยสองนัดนะครับผมสำหรับข่าวก็มีประมาณนี้นะครับเนาะบ่าวแท็กก็คัดข่าวเน้นๆเนื้อๆมาฝากประมาณนี้ก็คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะใครที่รับชมคลิปบ่าวแท็กแน่รบกวนกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามให้บ่าวแท็กนำเด้อครับผมสำหรับวันนี้บ่าวแท็กไปแล้วครับสวัสดีครับ กุ๊กกุ๊ก